สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้เอารองเท้า saucony นะครับ saucony grid azura 2000 ตัวนี้ก็ออกมาค่อนข้างจะแบบหลายๆสีนะ ก็ ผมก็ชอบสีนี้นะครับ สีที่มันแบบอ่อนๆหน่อย เนาะก็เป็น คู่ที่2นะสำหรับ แบรนด์นี้นะครับ มาดูกัน เนาะ กล่องก็มาในโทนสีขาวนะครับตัวหนังสือสีเทา ก็เขียน saucony Original นะครับ นี่กล่องก็มาเย็นๆนี่แหละ <laughs> ครับ นี่ก็เป็นโลโก้เขาเนาะ กล่องมาเยินมากผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเอ้ยทำไม เขาส่งกันยังไงมาแบบ อย่างนี้ เปิดกล่องมานะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะกระดาษไม่มีอะไรนะครับนี่เลยโทนสีนี้ อยากจะบอกว่า เป็นรองเท้า ที่เบามากนะครับ จับปุ๊บโอ้โหคือแบบ มันเบาจริงๆนะเนี่ย เบาเบา ครับ โอเคเรามาดูกันทีละข้างนะครับ ก็มาในโทนสีเทานะครับเทาครีมแล้วก็ ลวดลายนะครับลวดลายนี้จะเป็น สีฟ้านะ เขาก็มีหลายสีนะครับ อันนี้ก็ลองไปเลือกดูกันเนาะ ก็มีสีครีมนะครับสีครีมเข้ามาด้วย มาดูกันใกล้ๆครับ นี่ วัสดุเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นหนังเนาะ ตัดด้วยผ้านะครับผ้าที่เป็นเหมือน ผ้าตาข่ายนะครับ แล้วก็มีลวดลาย ส่วนตรงนี้ก็เป็นโลโก้นะครับตรงนี้ก็เย็บ เป็นแบบปักเย็บนะครับนี่ ส่วนโซนด้านหลังนะครับก็จะเป็นเหมือนผ้าตาข่ายเหมือนกับ ฟองน้ำอ่ะเป็นรูๆแบบ ตาใหญ่หน่อย นะ นี่ก็มีคาดตรงนี้อีกนะครับ ส่วนตรงนี้เขียนว่ากริด นะครับ พื้นเนี่ยจะมาในโทนสีครีม ถ้าใครจำ คลิปที่ผมทำโฮกาไปได้นะ ผมว่าน้ำหนักเนี่ย เบาเหมือนกันเลยนะครับ ก็รองเท้าของตัว saucony รุ่นนี้นะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เขาบอกว่าใส่สบายเนาะอันนี้ผมก็ยังไม่เคยนะ ต่อมาหัวรองเท้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้คือจะมีแบบเทาครีมแล้วก็ตัดลวดลาย ก็คือโทนจะประมาณนี้นะครับ ในรองเท้าคู่นี้นะ เชือกผูกรองเท้าให้มาเป็นสีครีมครับ ก็ตัด มีช่องสอดเชือกผูกรองเท้า เป็นสีเทานะครับไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ ตรงลิ้นรองเท้าด้านบนนะครับ ก็จะเป็น ลิ้นรองเท้าก็จะเป็นผ้านี่หมดเลยนะ ก็ ด้านบนจะเขียน saucony นะครับ แล้วก็มีโลโก้เขาข้างล่างนี่เนาะ สีน้ำเงินฟ้าฟ้าสีฟ้านะครับ ส่วนด้านในนะครับนี่ อ๋อลืมให้ดูปลายเชือกผูกรองเท้านะ ก็จะมาด้วยปลายสีน้ำเงินนะครับ ก็ปลายเชือกผูกรองเท้าจะมาโทนสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินสีฟ้านี่เนาะสีฟ้านะครับนี่ ต่อมานะครับ ฝั่งด้านใน ก็จะเป็น เหมือนกับฝั่งด้านนอกนะครับ โทนเดียวกันเลย เดี๋ยวจะให้ดู มองทะลุจากด้านในอีกทีนะ เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆว่ารองเท้าคู่นี้เฮ้ย มันเจ๋งอ่ะ ครับ ส่วนด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะ ก็จะมีแบบเหมือนผ้าตาข่ายนะครับ นี่ แข็งๆหน่อย หุ้มอยู่นะครับ เป็นโทนสีฟ้า แล้วก็มีเล่นลวดลายนะครับ อย่างนี้เลย เนาะก็ใช้โทนครีมกับเทานะครับ ในการตัด คู่นี้ ต้องบอกก่อนว่า ถ้าใส่กลางคืนแล้วโดนแสงสวยมากนะครับ พื้นนะครับมาในโทนแบบนี้ก็คือมีเทาเนาะน้ำเงินมีเทามีฟ้าไม่ใช่มีน้ำเงินมีเทามีฟ้านะครับ แล้วก็มีสีครีม นะสีครีมสีออกเหลืองๆหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นกริดนะครับเขียนว่ากริด เห็นไหมดูเหมือน ตัวนี้มันแบบ ยังไงอะใสๆมองเห็นข้างในนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวที่ทำให้มันแบบใส่แล้วนุ่มนะ ดึงๆอะไรเงี้ยเหมือนแอร์เนาะ นี่ก็ ข้างขวานะครับ มันดูข้างซ้ายกัน ข้างซ้ายนะครับนี่ก็เหมือนข้างขวาเลย ครับทุกอย่างนะครับเหมือนกัน คือผมก็ ชอบในการดีไซน์ลวดลายนะ ผมมักจะไม่ค่อยมองถึงเรื่องแบรนด์เท่าไหร่เนาะ แบรนด์ นี้อาจจะคนที่เป็นนักวิ่งนะครับโดยส่วนใหญ่นะก็จะใส่กันเนาะ แต่ผมมองว่าการดีไซน์นะครับ คือ แม้แต่โฮกาก็เหมือนกันนะ ไม่ได้มองเลยนะว่าเอ้ยมันเป็นโฮกาอะไรเงี้ยมันไม่มองตรงนั้นแต่มองว่า เขาดีไซน์ออกมาแบบ ลงตัวแล้วมันดูสวยนะครับ นี่ อ่ะ มาดู insole กันสักหน่อยเนาะ ครับ นี่นะครับมาในโทนสีครีมนะครับแล้วก็มีตัวหนังสือสีฟ้า saucony ส่วนด้านหลัง ครับนี่ โทนสีขาวเนาะ เมื่อกี้ให้ดูอะไรนะครับมาดูตรงนี้กันสักหน่อยนะ ว่า มันเป็นยังไง เห็นด้านในไหมครับ เห็นไหมเห็นไหม ดูดิ มันเหมือนมองทะลุเลยอะ ตัวตาข่ายนะครับเนี่ยมาตาข่ายข้างในเนี่ย ก็มันทำให้ระบายอากาศได้ดีนะครับ ส่วนรองเท้านี้ผลิตที่ Made in China นะครับ ลิ้นรองเท้าด้านในเป็น สีเทานะครับโทนสีเทาเนาะ มาดู จุดสะท้อนแสงของรองเท้าคู่นี้ดีกว่า ทำไมผมว่าสวยนะครับมันสวยจริงหรือเปล่านะครับ โอเคมาดูกันครับ นี่นะครับ จะเห็นว่าตัวที่เป็นโลโก้ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นแบบ reflect นะ ส่วนด้านหลังนะเห็นไหมโอ้โหมาเป็นเส้นๆเลยครับนี่ โลโก้ด้านหลังหลังเท้าก็ยังมีอีกนะครับเนี่ยด้านบนเนี่ยเห็นไหม คือใครใส่กลางคืนนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับเขาจะมองกันว่าเฮ้ยรองเท้าอะไรนะครับนี่ เจ๋งไหม โดดเด่นมากนะครับ สวยมาก โอเคก็ประมาณนี้ไปดู on feet กันครับ เป็นยังไงครับสำหรับ saucony grid azura 2000 เป็นรองเท้าที่มีน้ำหนักเบามากๆนะครับ ก็พอๆกับ Hoka เลยนะในความรู้สึกผมนะ ส่วน ตัวนี้ก็จะมีลวดลายที่แบบ ค่อนข้างจะแบบโดดเด่น นะครับ แล้วก็วัสดุที่ใช้เนี่ย ก็เป็นวัสดุที่ดีเลยนะครับ ในราคารองเท้าประมาณนี้ผมว่า saucony ทำออกมาดีมากครับ แล้ว ใครที่ ยังไม่เคยลองแบรนด์นี้นะ ลองไปจับดูนะครับ ว่ารองเท้าแบรนด์นี้ ไม่ใช่มีแค่รองเท้าวิ่งอย่างเดียวเนาะมีรองเท้าที่คุณสามารถสวมใส่สบายๆได้ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ โอเคส่วนวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันสวัสดีครับ